อืม ฝันแปลกๆเลยหลับไม่สนิทเลย อะไรเนี่ย พี่ยังไม่กลับมาอีกเหรอ ไม่ใช่ว่าทำงานยันป่านนี้หรอกนะ ไม่ก็อาจจะมีแฟน ไม่ จะเป็นไปได้เหรอ น่าจะบอกไปแน่ๆแล้วนะ ว่าวันนี้มีพบผู้ปกครอง คงจะมาได้สินะ
Solo Leveling อ่านได้แล้วที่คาคาเว็บตูน
Quest ลงโทษ เอาชีวิตรอด เป้าหมาย เอาชีวิตรอดให้ได้ จนถึงเวลาที่กำหนด เวลาที่กำหนด 4 ชั่วโมง เวลาที่เหลือ 0 ชั่วโมง 15 นาที 22 วินาที จี้จุดอ่อนเลเวล 1 เลเวล skill จี้จุดอ่อนเพิ่มขึ้นแล้ว เลเวลของท่านเพิ่มขึ้นแล้ว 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 เลเวลของท่านเพิ่มขึ้นแล้ว
อย่างที่คิดที่โซนลงโทษสามารถเพิ่ม HP ได้จากการอัพเลเวล ร้านค้าก็ใช้งานได้ และใช้ยาฟื้นฟูมานาและ HP ได้ไม่จำกัด3 นาทีก่อนไปโซนเปลี่ยนอาชีพ จึงเหลือเวลาเตรียมตัว อาวุธที่ฉันมีในตอนนี้ยังไม่สามารถทะลวงการป้องกันของอัศวิน ทำอะไรได้ในตอนนี้ต้องลองให้หมด ต้องใช้อาวุธที่แข็งแกร่งกว่านี้ ร้านค้า ไปดูสิดาบสั้นที่พอจะทะลวงเกราะ เจอแล้ว
ท่านได้ซื้อ Night Killer
2,800,000 แพงไปหน่อย แต่ว่าถ้าเป็นอันนี้ก็คงจะต่างจากเมื่อกี้ ถ้าทำแบบนี้คงไม่หลุดเหมือนคราวก่อนแล้วสินะ ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ต้องลองดู และฉัน
หินรูนสัมผัสของผู้คุม
ก็เหลืออันนี้
หากทำลายหินท่านจะได้รับ skill
เฮ้ย ฉันได้เรียนรู้ skill ซ่อนตัวจากการฆ่า monster
ท่านได้เรียนรู้ skill สัมผัสของผู้คุมแล้ว
และฉันก็ได้ skill นี้มา ไม่ต้องใช้มานางั้นเหรอ ดูจากรายละเอียดแล้ว ถ้าจะพอใช้ได้ หรือว่า skill นี้ที่เจ้านั่นใช้ตอนนั้น ถึงจะยังขยับวัตถุที่มีขนาดใหญ่มากๆไม่ได้ก็เถอะ
วัตถุไม่เคลื่อนไหว เนื่องจากทักษะของท่านต่ำ quest ลงโทษ เอาชีวิตรอด เป้าหมาย เอาชีวิตรอดให้ได้จนกว่าเวลาที่กำหนด เวลาที่กำหนด 4 ชั่วโมง เวลาที่เหลือ 0 ชั่วโมง 0 นาที 4 วินาที
ครั้งนี้เป็นโอกาสสุดท้าย ฉันเตรียมตัวได้แค่นี้เองงั้นเหรอเนี่ย ที่เหลือ
เวลาที่เหลือ
ฝากที่ดวงแล้วกันนะ
3 วินาที 2 วินาที 1 วินาที 0 วินาที quest ลงโทษสิ้นสุดแล้ว
แค่ไม่กี่ชั่วโมงตัวเลขก็เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลย ย่า ย่า ไนท์คิลเลอร์ได้ผลเกินคาด ดีกว่าสู้ด้วยมือเปล่า เป็นไหน ชิ ทำไมรู้สึกแปลกๆสู้กับศัตรูไปขนาดนั้นยังไม่รู้สึกได้ค่าประสบการณ์ ที่โซนลงโทษเรากำจัด monster ไปมากมายเลเวลก็ยังเพิ่มขึ้นได้ ทั้งที่หัวหน้าอัศวินเราก็ยังได้รับค่าประสบการณ์ หรือว่าเป็นเพราะเจ้านั่น ทั้งที่ไร้คำเวทแต่ดันมีแค่อัศวินที่โจมตีอยู่ฝ่ายเดียว เป็นประเภท debuff นั่นเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่ใช่ เจ้านั่นอย่าว่า ไอ้เวทอัญเชิญสินะ พอจะเข้าใจแล้ว งั้นสินะนี่คือเหตุผลที่ฉันไม่ได้ประสบการณ์ เย้แปลว่าเจ้าพวกนักเวทเป็นพวกอัญเชิญอัศวินเพราะฉะนั้น ฉันจะ ฆ่าแกซะ
ท่านได้จัดการนักเวท
กะแล้วเชียว เป็นแบบที่ฉันคิดจริงๆด้วย
ท่านได้เรียนรู้ skill เขวี้ยงดาบ
จะกำจัดแกให้หมด เจ้าพวกนักเวท ย่า
นักเวทใช้ skill สายตาตรวจจับ นักเวทใช้ skill สายตาตรวจจับ นักเวทใช้ skill สายตาตรวจจับ
พวกแกอาจจะตรวจจับตำแหน่งของฉันได้ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็รู้ตำแหน่งของพวกแกเหมือนกัน นักเวทเหลืออีก5ตัว <laughs> Solo Leveling อ่านได้แล้วที่คาคาเว็บตูน